อะไรดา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 นี่อะไรคะ นี่ขนมลูกกวาดนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรเอ่ย <laughs> ไม่ใช่เรื่องขนมนะ ครั้งที่แล้วเราพูดถึงเรื่องอะไรเอ่ย เราพูดถึงเรื่องของ ติ๊กตัก ติ๊กตัก <laughs> พูดถึงเรื่องของ noun ใช่ไหมเอ่ย วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง adjective adjective คืออะไรนะ adjective คือ ไม่รู้ละสิ คนที่รู้จุ๊ๆอย่าบอกนะ adjective คือคำที่ใช้ขยายคำนาม คำที่ใช้ขยายคำนามอ๋อ อันนี้ ไอเนี้ยขนมลูกกวาดใช่ไหม เป็นคำนาม ขนมใช่เปล่า candy ยะเป็นแค่ candy เฉยๆอ่ะ เออ เนี่ย candy แต่คำศัพท์adjective คำคุณศัพท์ adjective ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยเรียกว่าคำคุณศัพท์ คำคุณศัพท์คือคำที่เป็นบริบทในการใช้เป็นในการขยายคำนามเนี่ย เช่น อันเนี้ย candy นี้ใช่ไหม มัน bend bend คือมันอะโค้งเนี้ย เห็นปะ bend candy เนี่ย คือเป็นขนมที่โค้ง เป็นรูปโค้ง อ่ะ แล้วถ้าเป็นตรงนี้เป็นทางตรงใช่ไหม เรียกว่า straight straight เนี่ย หรือว่าเราจะพูดว่าถนนเส้นตรงเนี่ย straight road เนี่ย ถนนตรง หรือเราจะบอกว่าขนม candy สีแดงใช่ไหม เราก็พูดว่า red candy อย่างเงี้ย ง่ายไหม ง่ายมาก หรือว่าไอเนี้ยพื้นหลังสีขาวใช่ไหม เราก็ white wall เนี่ย white แปลว่าสีขาว เนี่ยก็สีขาวใช่ไหม wall แปลว่ากำแพง ผนัง ง่ายไหม ง่ายมาก อ่ะทวนอีกทีนึง bend ทางโค้งใช่ไหม bend straight ตรง wall เนี่ย wall เป็นคำนาม ถ้าจะใช้ adjective ของมันก็คือคำว่า white อ้าวแล้วมันใช้ยังไงอะเราจะรู้ได้ยังไง ทุกๆคำถ้าเป็น adjective นะ มันจะเป็นคำที่เป็นพวกการวัดเนี่ย measure เช่น การวัดว่ามันยาว มันสั้น มันกว้าง มันลึก มันนู่นนี่นั่น หรือว่ารูปทรงรูปร่างเนี่ย สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม นู่นนี่นั่นเนี่ย หรือว่าพวกสี การบอกของความรู้สึกเนี่ย I am happy ดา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 อย่างเงี้ย เป็น adjective รสชาติก็ใช่ sweet sour พวกเนี้ยเป็นใช่หมดเลยเป็น adjective คำ adjective มีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้ไป แต่ว่าตอนนี้ให้เรารู้เข้าใจว่า adjective คืออะไร ใช้ทำอะไร โอเคadjective เนี่ยมันจะส่วนใหญ่มันจะอยู่ข้างหน้าคำนาม คำนามที่เราพูดถึงใช่ไหมอย่างเช่น ขนมนี้ใช่ป่ะ candy เนี่ย adjective จะอยู่ตรงนี้อยู่ข้างหน้า adjective จะพูดว่าเราใช้สามารถใช้คำที่เมื่อกี้พูดไปคำว่า bent straight sweet หรือว่าแต่ว่าจริงๆ straight มันจะใช้ในขนมไม่ได้นะเราจะต้องสามารถใช้คำว่าเราสามารถถ้าเป็นขนมเราจะใช้รสชาติหรือใช้สีได้เงี้ย เช่น red candy white candy yellow หรือว่าอะไรหรือว่าเราจะใช้เรื่องของสีเรื่องของรสชาติ เช่น sweet candy อย่างเงี้ย เออ โอ้ย หักโซน่าดีนะมีถุงอยู่อ่ะ แค่นี้แหละ แล้วเราจะใช้ยังไงให้จำไว้ เวลาเราชมผู้หญิงสวยใช่ไหม ฝรั่งเขาจะเป็นสวยผู้หญิง แค่นี้เองง่ายๆ โอเค Good night.